โอ้ เอาแล้ว ในป่า มันมีอะไรเลยนะ บอลตกพื้น และเดินไปตามเสียงและน้องก็เข้าไปในป่าแล้วทุกคน เสียงนั่น มันมาจากที่นี่ ใช่ไหม พ่อกังวลอยู่นะฉันควรจะกลับไปได้แล้วนะตอนเนี้ย น้องเจออะไร ว้าว โอ้ น้องเข้ามาในป่า โอ้ยเจ็บเจ็บ มันเจ็บมากเลยน้องล้มอะนะ ฉันต้องระวังมากกว่านี้นะเนี่ย เดี๋ยวอะไร เอ๊ะ ตัวพวกนี้คือตัวอะไรกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวว้าวทำอะไรอ่ะ หยุดนะมันจะกระจี้ เอ๊ะน้องเอาตุ๊กตาไปนี่ตุ๊กตาของฉัน ตุ๊กตาตัวน้อยของฉันอันนั้นเป็นของขวัญจากพ่อฉันนะ เธอ เอากลับมาเดี๋ยวนี้ โอ้ my god เใยแมงมุมยักษ์ นี่อะไรอะ เห็ดแสงจันทร์โตขึ้นในนี้นะ นั่นของฉันนะ อุ้ยเจ็บ ลงมาเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้ากระรอกเหรอไม่น่าใช่ ตัวอะไรไม่รู้อะ โอ้แล้วเจ้าจะเอายังไงล่ะเนี่ย อันนี้เหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนร่างได้ด้วยอ่ะ อะไรอ่ะอันนี้เหรอ โห อะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ มีหลุมดำด้วยเหรอ ยังไงสิ อย่างนี้ป่ะ ฝั่งนี้มานี่ แล้วก็มาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ อย่างนี้ไง เรียบร้อย เจ้าเห็ด โห เห็ดโตนะ โห มันโต ให้เราอันนี้นะ ใช้เพลงสามารถนำ โอ้โห ได้ผลลัพธ์จากต้นไม้ได้ด้วยนะ โอ้โห เริ่มแปลกประหลาดเข้าไปขึ้นไปทุกทีแล้วนะทุกคน อุ้ย อุ้ย เอ้า โอ้ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ ตุ๊กตานั่นฉันต้องเอากลับมาให้ได้ นั่นเป็นของพ่อฉันนะ เจ้าพวกบ้า เก็บ ผลไม้ประหลาด ได้อะไรไม่รู้แฮะ แย่ๆนะ นี่อะไรอ่ะ มีมันตกที่พื้นด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้แฮะ อันนี้น่าจะ นี้ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้ โอเค อันนี้ล่ะ กินได้ไหมไม่ได้ แล้วอันนี้ ทำอันนี้ไม่ได้ โอเค แล้วผสมอะไรกันได้ไหม ผสมอะไรไม่ได้เลยนะ โอเค โอเค แล้วอันอื่นน่ะ ผสมอันอื่นได้ไหม ระหว่างอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ โอเค ไปกันต่อ อันนี้อะไรอ่ะ ฉันไม่เคยเห็น ไอ้ที่บังเกอร์หินอะไรแบบนี้เลยนะ เต็มไปด้วยรู แล้วก็มีหนามประหลาดล้อมมันอยู่ด้วยนะ มันไม่เหมือนพวกมันมีชีวิตเลยแฮะ เอ๊ะ มีของใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะ โอ้ ไหนลองสิ โอ้ อันนี้ก็ได้ว่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เราต้องทำอะไร อ๋อ เปลี่ยนให้มันกลับบ้านสินะ กลับบ้านเหรอ ถ้าจะกลับบ้าน เราต้องเปลี่ยนไอ้นี่ออก หรือเปล่า ไอ้นี่ต้องเอาออกสินะ ก็ต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ไม่ให้เจอสัตว์ประหลาดนะ โอ้ โอ้ทุกเพลงจะมีเอฟเฟกต์ให้กับป่า โอ้ my god อะไรวะเนี่ย นี่คือ ดูเป็นปกติแล้วนะ แล้วไงอ่ะ นี่อะไรล่ะเนี่ย นี่ รูปปั้นอะไร ดูเหมือนจะมีอะไรบนหน้าผากด้วยนะตาเหรอปิดอยู่ มันคืออะไรวะเนี่ย แปลกๆหินอะไรก็ไม่รู้ ลองสิ ไม่มีอะไรนะ นี่ล่ะ นี่ก็ไม่มีอะไรโอเค อะไรก็ไม่รู้แฮะทุกคน วายวายวายตกใจ เม้ง เป็นหินใหญ่มากที่มีรูใหญ่ๆ ดูเหมือนจะเป็นทางถ้ำเข้าไปหรือเปล่านะ เปลือกหอยยักษ์ หอยทากยักษ์ขนาดนี้เลยเหรอ มันอยู่มานานแล้วด้วยนะ นี่ไม่รู้ อันนี้อ่ะ ไม่มี แล้วก็อันนี้ เป็นที่ที่ซ่อน อาหารสำหรับไอ้เจ้า ไอ้นี่นะ แล้วเราจะอันนี้น้องยังไงวะเนี่ย แสดงว่าเราต้องใช้ของพวกนี้อะดิ ยัด หรือเปล่านะยัด ยัดไม่ได้ อ๋อทางนี้ก็มีนะ เป็นทางไปเปิดอีกทางหนึ่งนะ อันนี้ ไม่ได้ พวกนี้ก็ไม่ได้ สำรวจ งู โอ้ my god นี่อะไรอ่ะ ซากต้นไม้นะ ฉันไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนี่อะไรอ่ะ มีหอยทากด้วยอ่ะทุกคน มันช่างใหญ่มากเลยนะ โอ้ ได้หอยทากยักษ์มาแหละทุกคน มันหนักจังเลยนะ เอาไปปิดทางได้ไหม ลองดูกัน มา เราต้องให้เขา มันปิดได้อันเดียวแฮะ หรือว่าเราต้อง combine โอ้ อันนี้ combine ได้ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้ว อะไรอีก combine ได้ ไม่มีแล้วนะ นี่ล่ะ อันนี้ combine โอเคจัดไปเอานี้ ใส่ลงมา เยี่ยมมันน่าจะติดได้แบบสุดแล้วนะ อ๋อ อันนี้ได้ไหมได้ด้วยเยี่ยม สุดยอดเลย เอาละปิดทาง ไปไหนมาไหนได้แล้ว เยี่ยม อ้าว บินเฉย อะไรกันล่ะเนี่ยอีเจ้าบ้าเอ้ย โอ้โห เก็บ อ๋อปล่อยนะขอบคุณที่ช่วยนะ เย่ โอ้ขอบคุณที่ช่วยนะแล้วต้องเอานี้คืนไหม เอาคืนไม่ได้นะ ไปไหนต่อละทีนี้น่ะ อยู่นั่นไง เอาหยุดนะ โอ้ยให้ตายสิ มาลูซี่เราต้องเอากันกลับมา โอ้ นี่คือข้างใน ตอไม้แห้งนะทุกคน มันอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้เจอแล้ว โอ้วิ่งยิ่งวิ่งยิ่งลึกนะ มันมืดมากเลยที่เนี่ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยโว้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 หัว โอ้โห มืดจัด โอ้ที่ไหนวะเนี่ยแดงเถือกเลย My God ตัวอะไรวะน่ะ โอ้ แม่ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า นั่นอะไรอ่ะ มันใหญ่มาก หรือว่าเป็นสัตว์ประหลาด จริงอ่ะ มันไปหรือยังนะ โอ้ ไปเดินไปเดินมานะ โอ้ ตัวใหญ่ชิบหายเลยทุกคน โอ้โห โอ้ไม่นะมันอยู่นี่ อ๋อ เราต้องอย่าให้สีแดงเจอนะ อุ้ย เอ แสงมันมาจากที่นี่ใช่ไหม อะไรอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ อันนี้อ่ะ ไม่ได้ นี่อะไร ไม่ได้นะ เนี่ยไม่ได้คือกัน นี่อะไรอ่ะ นี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำอะไร ทำอะไรไม่ได้ เนี่ยไม่ได้ เอ๊ะวาย โอ้ยตายแล้ว โอ้สัตว์ประหลาดมันรู้ว่าฉันอยู่นี่ ฉันต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ ยังไงสิ โอ้โห มันเหมือนไม่ให้ไปเลยอะทุกคน ล็อกทางไว้เหรอ เอาปะ อะไรเนี่ย เขาล็อกทางไว้อะ อะไรอะ ไม่รู้แฮะ อะไรอะ เป็นไม้อะ ไม่ได้ อันนี้อะไม่ได้เหมือนกัน อันนี้อะ ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย แล้วเราจะไปไงอะสู โอ้ มีหน้ากากด้วยแฮะ มีหน้ากากด้วย แถวนี้ หน้ากากอะไรอ่ะ อันนี้ผสมได้ไหม ผสมได้ด้วยแฮะ เป็นฮุกนะ โอเค ไปกัน เป็นฮุก อันนี้รอให้มันเดินไปก่อน โอเค ไป น่าจะไปเกี่ยวไอ้นั่นได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ what the อะไรเนี่ย น้ำเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะ หยดไหลออกมานะใช่นี้นะ ดึงอีกรอบหนึ่ง มา ดึงลงมานั่นแหละ เรียบร้อย น้ำไหลลงมาแล้ว แล้วไงอ่ะโอ้ รู้สึกว่าน้ำนี้จะ เคลียร์ทางด้วยนะ น้ำลงมาแล้วอ่ะทุกคน หลบ เดิน ทีนี้ก็ไปไหนอ่ะ ไปไหนต่ออ่ะ เดินงงๆมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ฝั่งนี้ ยังทำอะไรไม่ได้นะ ลองไปดูข้างล่างก่อน ลองตามไอ้รากสีเหลืองอ่ะ นี่ไง เป็นสีเหลืองแล้วอะทำอะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อนี่ไง อุ้ย โอ้ หลบได้ตกใจ อ๋อเอาไว้สำหรับ ทำให้สัตว์มันไอตัวสัตว์ประหลาดนี้แบบสตันไปแป๊บหนึ่งนะ รากสีฟ้านะ อ๋อ เข้าไปไม่ได้งั้นต้องร้องเพลงใช่ไหม จริงด้วย มาแก้ปริศนากันทุกคน โอ้โห โอ้ โหตายแล้วไปไงวะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ นี้ได้ไหม อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง น่าจะอันนี้ไหม มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็อย่างนี้ นี่แหละนี่แหละ ตรงนี้ เรียบร้อย จัดไป โอ้ แล้วไงต่อ อ๋อ ฝั่งนู้นนะ โอเค นี่แน่ วิ่ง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 แล้ววิ่งวิ่ง นั่นแหละ มา ไปฝั่งนู้นกัน แล้วทางนี้คือ ไปไหนอ่ะ วิ่ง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  ทีนี้ก็ อันนี้เหรอ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ ร้องเพลงใส่ รากไม้ป้าชีวิตนะทุกคน ต้องเฉพาะตรงกลางอย่างเดียวนะ ตรงกลางอย่างเดียว ก็ต้อง อย่างนี้ อย่างนี้ขึ้นไป แล้วก็ ต้อง หมุน ก็ต้องเป็น ถ้าสมมุติว่าหนึ่ง เรียบร้อย โอเค มา รากออกไปแล้วล่ะทุกคน แล้วไงต่อ โอเคไปอีกฝั่งหนึ่งนะ มา เอาแล้ววิ่ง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 เร็ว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  แล้วก็ไปทางนู้นเลยนะ ไปทางนู้นเสร็จปุ๊บฝั่งนี้นะ แล้วก็วิ่ง ไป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 วิ่ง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  แล้วก็มาถึงอันนี้ ลากแดงนะ โอ้โหมานั่งอ๋อนึกว่านั่งแงะนะ โอ้โหดีละ อะไรอ่ะนี่เหมือนที่ประตูเลยนะแต่ว่ามันไม่มี handle ไอ้นี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ทำอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ได้ แล้วทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเอ่ยทุกคน ดูเหมือนประตู แต่ว่าไม่มีคันโยก ทำไงล่ะทีนี้ อันนี้มันยาวกว่าของชาวบ้านเลยนะ แล้วไงต่อ โอ้ ทำได้ด้วยแฮะ เอ๊ะ อ๋อ โอ้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อ เข้าใจละ อย่างนี้เสร็จปุ๊บ รีบวิ่ง รีบวิ่งมาเพื่อ โอเคนะ วิ่งกลับ โอเค แล้วไงต่อ ข้างบนนะ อ๋อ โอเคได้ของมา จัดไป ทีนี้เราก็เอาอันนี้มาไว้นี่ดิ โอ้เปิดแล้วล่ะ เข้าไปดีกว่า ที่ไหนโอ้ my god น้อง ฉันออกมาข้างนอกแล้วใช่ไหมเนี่ย ในที่สุดอะไรกันล่ะ บนหัวมึงอะ ตายแล้ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วน้อง เราต้องมาเจออะไรอีกไหมเนี่ย ต้องกดอะไรไหมเนี่ย ตกใจ แล้ว โอ้ เราจะรอดไหมเนี่ย โอ้ my god พ่อคะ โอ้โห มันมืดจังเลยครับโอ้ my god อะไรวะเนี่ย อุ้ย ตกใจนี่อะไรอ่ะ เอ๊แปลกๆเด้อ โอ้โห นี่อะไรอ่ะ แสงเหรอ โอเคนะ ก็จะผ่านนะ อ้าปากทำไมอ่ะ ให้เราเข้าไปเหรอ ให้เราเข้าไปเหรอจริงอ่ะ ฝั่งนี้ อะไรไม่ได้เลยนะ ฝั่งนี้อ่ะ โหป่าแบบ โอเคเดินเข้าไปนะ โหใหญ่แยงมากเลยอ่ะ เป็นท่อเลยอ่ะทุกคน โอ้นี่ในท้องต้นไม้ปะเนี่ย แม่เจ้า ทำไมมันแบบโหแดงเถือกแล้วมันก็ยียีด้วยนะ เสียงแย่ๆหูมากเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห โหสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ อะโอ้โห ห้อยหัวรอกันเชียวนะ ทีนี้ทำไงอะ เราต้องอะไรอะของก็ไม่มีด้วยนะ ว้าย โอ้โห ตกใจมาเพื่อเราตกใจเฉยนะ ทางออกหรือเปล่าเนี่ย ลูซี่ ลูซี่ ลูซี่ที่รัก อุ้ย น้องโผล่มาจากไหนวะเนี่ย มีนกชมพูนกฟ้านกเขียวด้วยนะ ตายแล้ว อะไรกันครับเนี่ยเจอแปลกๆนะป่าเนี่ย โอ้โห ไหวไหมเธอ อาร์ต เป็นทางยาวไปเลยนะเนี่ย ไปไหนอะครับ มีอันนี้ไปไม่ได้นะโอเค นี่อะไร มีหมอกเต็มไปหมดเลยอะทุกคน โอ้ นี่เหมือนหน้าคนเลยแฮะ นี่อะไรกันนะที่นี่มันที่ไหนกัน นั่นน่ะสิ มันใช่ป่าไหมเนี่ย มี หน้าสลักแปลกๆนะ อะไรความกลัว ในจิตวิญญาณโอ้อยู่ที่นี่โอ้เป็นเหมือน เอาเข้าไปเถอะเราไม่รู้อะ